สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพระอรหันต์องค์หนึ่งที่โดดเด่นเรื่องปัญญามากๆเนี่ยกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เราเห็นกันจนคุ้นตา จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นคนละองค์กันเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่สำคัญมากๆ ในพุทธศาสนา นั่นก็คือพระมหากัจจายนะครับ คือภาพที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะมีสองภาพที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ภาพหนึ่งคือภาพของพระอรหันต์ผู้ที่ โอ้โห เป็นเลิศทางปัญญาแบบสุดๆ สามารถอธิบายธรรมะลึกๆ ของพระพุทธเจ้าให้เราเข้าใจง่าย ๆ ได้ แต่อีกภาพหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือภาพเทพเจ้าแห่งโชคลาภรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ ที่คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรเรื่องเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวย คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า ตกลงแล้วทั้งสองภาพนี้คือบุคคลเดียวกันจริง ๆ เหรอครับ คือต้องบอกว่าความสับสนนี้เจอกันบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเรานี่แหละ ที่หลายคนมองว่าสองภาพนี้คือองค์เดียวกัน เอาละครับ เรามาเริ่มคลายปมนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่ตัวตนดั้งเดิมของพระมหากัจจายนะกันก่อน ซึ่งโอ้โห จุดเริ่มต้นของท่านเนี่ยมาจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยครับ ในคัมภีร์อรรถกถาเนี่ยท่านเล่าไว้นะครับว่าพระมหากัจจายนะเกิดมาพร้อมกับผิวพรรณที่งดงามมาก เหมือนทองคำบริสุทธิ์เลยทีเดียว แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าเป็นผลบุญจากชาติในอดีตครับ ที่ท่านเคยถวายอิฐทองคำเพื่อไปร่วมสร้างพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั่นเอง แต่ไม่ใช่แค่รูปงามอย่างเดียวนะครับ เรื่องสติปัญญานี่ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง และแต่งตั้งให้เป็นเอตคะคะเลยทีเดียว เอตคะคะนี่ก็คือตำแหน่งสำหรับผู้ที่เป็นที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งในด้านนั้นๆ โดยเฉพาะเลยครับ ขนาดพระพุทธเจ้ายังตรัสรับรองด้วยพระองค์เองเลยนะครับว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาสาวกของเราทั้งหมดเนี่ย คนที่สามารถอธิบายเรื่องที่เราพูดสั้นๆ ให้มันละเอียดลึกซึ้งได้ พระมหากัจจายนะนี่แหละ เป็นเลิศที่สุด โอ้โห นี่คือเหมือนกัน การการันตีเลยนะครับว่าความสามารถทางปัญญาของท่านเนี่ยไม่มีใครเทียบได้จริง ๆ เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆของเรื่องนี้กัน คือความงดงามที่มาจากผลบุญแท้ๆเนี่ยนะ มันกลับกลายมาเป็นภาระเป็นปัญหาให้กับท่านซะอย่างนั้น ไม่น่าเชื่อเลยครับ คือผิวพรรณสีทองของท่านเนี่ยมันงดงามจับใจคนมาก มากซะจนมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ มีชายคนหนึ่งชื่อโสริยะ พอเห็นท่านปุ๊บดันไปเกิดความคิดที่ไม่ดีขึ้นมาในใจ แล้วเชื่อไหมครับว่าผลของกรรมเนี่ยมันตามมาแบบทันทีทันใดเลย เรื่องราวของโสระยะเนี่ยต้องบอกว่าพีคมากครับ คือแค่ในใจเขาแวบคิดไปว่า โอ้โห อยากได้พระเถระรูปนี้มาเป็นภรรยาจัง แค่นั้นแหละครับ ผลกรรมทำงานทันที ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนจากชายกลายเป็นหญิงไปเลย แล้วเวลาผ่านไปหลายปีนะครับ ในร่างของผู้หญิงเนี่ยเขาได้ไปเจอพระเถระอีกครั้ง แล้วก็เข้าไปขอขมากรรม และในวินาทีที่ท่านให้อภัย ร่างเขาก็กลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิม โอ้โห ประสบการณ์ที่ได้เป็นทั้งพ่อคนและแม่คนในชาติเดียวกันเนี่ย มันทำให้โสระยะเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้งเลยครับ จนสุดท้ายได้ขอบวชแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปเลย แล้วมันก็มีปัญหาที่2ตามมาครับ ซึ่งปัญหานี้ต้องบอกว่าเรื่องใหญ่กว่าอีก นั่นก็คือผู้คนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดอยู่เรื่อยเลยว่าท่านคือพระพุทธเจ้า เพราะว่ารูปลักษณ์ของท่านงดงามมาก จนมีความคล้ายคลึงกับพระพุทธองค์ ซึ่งมันสร้างความสับสน แล้วก็อาจจะกระทบกับพระศาสนาในภาพรวมได้เลย และนี่แหละครับคือจุดพีคที่สุดของเรื่อง พอท่านเห็นแล้วว่ารูปร่างหน้าตาของตัวเองเนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรคต่อพระธรรมไปแล้ว ท่านก็เลยใช้ฤทธิ์ของท่านครับ อธิษฐานเปลี่ยนรูปร่างตัวเองซะเลย ให้กลายเป็นคนตัวเตี้ยๆ ร่างทุ้มๆแล้วก็ลงพุง ซึ่งการกระทำนี้แหละครับ คือที่มาของภาพพระพุงพรุยที่เราคุ้นตากันทุกวันนี้ ทีนี้หลังจากที่เราพูดเรื่องรูปร่างกันไปแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วมรดกที่แท้จริงที่ท่านทิ้งไว้ให้เราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องรูปร่างหน้าตาเลย แต่เป็นสติปัญญาที่ลึกซึ้งมากๆ ในฐานะผู้พิทักษ์ความหมายของพระธรรมครับ คือต้องนึกภาพตามนะครับว่าหลายครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสสอนเป็นหัวข้อสั้นๆ แต่ความหมายนี่ลึกซึ้งมาก เป็นนามธรรมสุดๆ พอเหล่าภิกษุรูปอื่นฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็จะพากันไปหาพระมหากัจจายนะนี่แหละครับ เพื่อขอให้ท่านช่วยขยายความให้ฟังหน่อย แล้วทุกครั้งที่ท่านอธิบายจบเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะทรงรับรองเสมอว่า ใช่เลย ถูกต้องแล้ว มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ อยู่ในพระสูตรที่ชื่อว่ามัทุปินดิกสูตร ท่านอธิบายว่าต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดมันมาจากไหน ท่านบอกว่ามันเริ่มจากผัสสะ ก็คือตาเราไปเห็นรูป จากนั้นก็เกิดเวทนา คือความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบขึ้นมา แล้วจุดอันตรายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือพอเกิดความรู้สึกปุ๊บ จิตเรามันจะเริ่มปรุงแต่งต่อยอดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นตัณหา กลายเป็นความขัดแย้ง โอ้โห เป็นการอธิบายหลักจิตวิทยาที่เฉียบคมมากๆเลยครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาไขปริศนาที่ค้างคาใจกันมาตั้งแต่ต้นให้กระจ่างกันสักทีว่าตกลงแล้ว พระมหากัจจายนะกับพระสังกัจจาย หรือที่เราเรียกกันว่า พระพุทธรูปยิ้มเนี่ยมันยังไงกันแน่ สาเหตุหลักของความสับสนทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า ความบังเอิญทางรูปกาย พูดง่ายๆก็คือ รูปร่างที่ลงพุง ซึ่งพระมหากัจจายนะท่านอธิษฐานให้เป็นเองเนี่ย มันดันไปเหมือนกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์พอดิบพอดี ทั้งๆที่อยู่กันคนละยุคคนละสมัย คนละที่กันเลยครับ ตารางนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ มาดูกันทีละข้อนะ พระมหากัจจายนะเนี่ยท่านอยู่ในอินเดียเมื่อศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล ส่วนพระพุทธรูปยิ้มหรือปู้ใต้อยู่ที่จีนนู่นเลยครับ ศตวรรษที่ 10 ห่างกันเป็นพันปี สถานะก็ต่างกัน พระมหากัจจายนะคือพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า แต่ปู้ใต้เนี่ยเป็นความเชื่อของทางมหายานว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรมาเกิด คุณค่าหลักก็คนละเรื่องเลยครับ ของพระมหากัจจายนะคือเรื่องปัญญา การอธิบายธรรมะ ส่วนของปู้ใต้คือโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ และจุดที่สำคัญที่สุดที่มาของรูปร่างครับ พระมหากัจจายนะท่านอ้วนลงพุงเพื่อละทิ้งความยึดติดในรูปกาย แต่ปู้ใต้เนี่ยรูปร่างอ้วนท้วนกลับเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งทางโลก เห็นไหมครับว่ามันตรงกันข้ามกับแบบคนละขั้วเลย และแบบนี้มรดกที่แท้จริงของพระมหากัจจายนะ คืออะไรกันแน่ และเรื่องราวของท่านเนี่ยบอกอะไรกับพวกเราในวันนี้บ้าง ถ้าจะให้สรุปนะครับ มันคือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งมาก ลองคิดดูนะครับ บุคคลที่ยอมสละรูปลักษณ์ที่งดงามของตัวเองเพื่อหนีออกจากความยึดติดในทางโลกกลับกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ กราบไหว้เพื่อขอพรทางโลกเป็นหลักซะอย่างนั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันนะครับว่า สุดท้ายแล้ว ระหว่างพรแห่งโชคลาภกับพลังแห่งความเข้าใจ อะไรกันแน่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่ากัน